อรุณสวัสดิ์ธรรมะ ในโลกที่วุ่นวายนี้ เจ้าเคยสงสัยไหมว่า สิ่งที่สังคมยกย่องว่าสูงส่ง แท้จริงแล้วมันมั่นคงแค่ไหน อัมพัฏฐะผู้หยิ่งผยอง เคยเชื่อมั่นว่า พราหมณ์คือที่สุด คือผู้ประเสริฐกว่าใคร แต่เมื่อถูกถามกลับด้วยปัญญา ความเชื่อนั้นก็พังทลาย เหมือนปราสาททรายที่โดนคลื่นซัด ลองตรองดูเถิด หากลูกผสมข้ามตระกูล พราหมณ์อาจยอมรับ แต่กษัตริย์กลับเมินหน้า หรือหากคนมียศทำผิดพลาด จนถูกเนรเทศไกลตา ใครกันหนอที่จะยังเหลือที่ยืน หากเจ้าอยากเข้าใจกลไกของสังคม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิ่งไล่ตามเงามายา และค้นพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสายตาใคร เจ้าจงกดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วไปฟังคลิปเต็มเพื่อไขความลับแห่งสมมุติโลกด้วยกัน เราชี้ให้เขาเห็นว่า แม้แต่กษัตริย์ที่ตกอับ หมดอำนาจวาสนา ก็ยังได้รับการยอมรับจากสังคมพราหมณ์ มากกว่าพราหมณ์ที่ทำผิดเสียอีก กฎเกณฑ์ที่มนุษย์ตั้งขึ้น มันช่างเปราะบางและย้อนแย้ง ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เหมือนเสื้อผ้าที่สวมใส่ วันหนึ่งก็ต้องถอดวาง สิ่งที่เหลืออยู่เคียงกาย ไม่ใช่หัวโขนที่สวยหรู แต่คือความดีงามที่เจ้าทำ และปัญญาที่เจ้ามี นั่นต่างหากคือของจริงที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย